สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา รหัสวิชาพ12101 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องหัวใจ ครูผู้สอน นางสุขุมาพร จันทร์คูเมือง เรื่องหัวใจ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะภายใน 2. เสนอแนวทางการดูแลรักษาอวัยวะภายใน 3. เห็นความสำคัญของอวัยวะภายใน นักเรียนรู้จักสัญลักษณ์นี้หรือไม่คะ สัญลักษณ์นี้ก็คือ หัวใจ หัวใจ heart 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 หัวใจเป็นอวัยวะที่อยู่ภายในทรวงอกด้านซ้าย มีขนาดประมาณกำปั้นของเจ้าของหัวใจ นักเรียนลองยกกำปั้นตัวเองขึ้นมาค่ะ นั่นแหละค่ะ คือขนาดของหัวใจของนักเรียน ภายในด้านหัวใจก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ หัวใจมีหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย การดูแลรักษาก็คือ รับประทานผักและผลไม้ช่วยบำรุงหัวใจ ผลไม้นะคะ ผักต่างๆ มีวิตามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาหารที่ช่วยบำรุงหัวใจก็จะเป็นจำพวกปลา มะเขือเทศ ผักใบเขียว ผักใบเขียวก็จะเป็นคะน้า บรอกโคลี หรือว่าอื่นๆ กระเทียม การดูแลรักษาก็จะเป็นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ถ้านักเรียนรู้สึกเหนื่อย เจ็บที่หัวใจผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์ทันที การดูแลรักษาเวลาเราหยอกล้อกันกับเพื่อนหรือว่าเล่นกันกับเพื่อน การที่เล่นแบบอันตราย เสี่ยงโอกาสตายสูงนะคะ เช่นระมัดระวังการกระแทกบริเวณหน้าอก เหมือนกับเอามือกดไปที่หน้าอกของเรา แล้วก็กดปุ๊บแรงๆ มันก็จะเป็นการหยุดการทำงานของหัวใจก็คือเหมือนกับมีเวลาเหมือนกับมีอะไรมากดทับหัวใจเรา แล้วก็หัวใจเราก็จะไม่สามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้ทันเวลานะคะ ต่อไปค่ะ ตอบคำถามเรื่องหัวใจ ให้นักเรียนตอบคำถามเกี่ยวกับหัวใจ โดยเขียนคำตอบลงในสมุดบันทึก ตำแหน่งของหัวใจอยู่ตรงส่วนใดของร่างกายคะ เมื่อกี้ที่คุณครูได้พูดไปแล้ว ก็คือหัวใจอยู่บริเวณหน้าอกด้านซ้ายของร่างกายนะคะ หน้าอกด้านซ้ายของร่างกายเรานะคะ หัวใจ ต่อไปค่ะ หัวใจมีขนาดเท่าใดเอ่ย เมื่อกี้คุณครูได้พูดไปแล้ว หัวใจของเรามีขนาดเท่ากำปั้นของเจ้าของ ก็คือกำปั้นของเราเองนะคะ ต่อไปค่ะ หัวใจมีทั้งหมดกี่ห้อง หัวใจมนุษย์มีทั้งหมด 4 ห้องด้วยกันนะคะ หน้าที่ของหัวใจคืออะไร หัวใจมีหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เราสามารถดูแลหัวใจ ได้อย่างไรก็คือ 1. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเกิดอาการผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์ทันที ระมัดระวังการเล่นหรือป้องกันการกระแทกบริเวณหน้าอกนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในรายวิชาต่อไปนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนเรื่องหัวใจนะคะ ถ้าสมมติว่าหัวใจเราหยุดเต้นหรือหยุดทำงาน แสดงว่าเราจะเสียชีวิตนะคะ ดังนั้นเราต้องดูแลรักษาหัวใจเราให้ดี คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเกิดอาการผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์ทันที แล้วก็ระมัดระวังการเล่นหรือการป้องกันการกระแทกนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย